เซอร์จิมหวังถึงกองทองแต่สิ่งที่ได้รับคือก้อนขี้จากเกลเซอร์และก้อนหนี้สินครับนี่คือวิกฤตยุคเซอร์จิมจากความระยำที่ถูกกระทำโดยเกลเซอร์จะเป็นอย่างไรไปติดตามพร้อมกันกับเกมเองละเลงข่าวครับ
ใหม่ข้าวเกรียบ พี อาร์ Big Bag รส sour cream และหัวหอม
ที่ผ่านมาครับแฟนผีวาดฝันไว้อย่างงดงามหลังจากที่เซอร์จิมแรดคลิฟแห่งอินนีออสเนี่ยเข้ามาซื้อหุ้นของสโมสรและได้รับอำนาจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในการบริหารเชิงฟุตบอลให้กับแมนยูไนเต็ดพวกเขาเคยเชื่อว่าเซอร์จิมนี่แหละคือวีรบุรุษขี่ม้าขาวที่จะก้าวเข้ามากอบกู้สโมสรให้พุ่งสู่ความรุ่งเรืองอีกครั้งครับแต่ทว่าในความเป็นจริงกลับไม่เป็นแบบนั้นเพราะสิ่งที่เซอร์จิมได้รับไม่ใช่มรดกก้อนทองที่ใฝ่ฝันครับแต่เป็นก้อนขี้กองมหาศาลให้เซอร์จิมได้ปวดหัวแล้วก็เหม็นฉึ่งครับไม่ว่าจะเป็นปัญหาด้านบัญชีปัญหาในสนามแล้วก็ปัญหาหนี้สินที่เป็นผลพวงจากการบริหารในยุคก่อนสิ่งที่น่ากังวลคือหลังจากเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันวางมือในปี สองพันสิบสาม ครับจากนั้นเนี่ยยูไนเต็ดไม่ได้ไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกถึง ห้า ครั้งนั่นทำให้พวกเขาเนี่ยสูญเสียรายได้มหาศาลแต่ในขณะเดียวกันครับพวกเขาก็ยังใช้เงินมหาศาลไปกับการเสริมทัพไม่ต่างกับทีมที่ไปเล่นแชมเปี้ยนลีกในทุกๆปีครับแม้พวกเขาจะเป็นทีมที่มีรายได้มหาศาลเป็นอันดับสี่ของโลกแต่ปัจจุบันเนี่ยพวกเขาแทบเอาตัวไม่รอดจากกฎ พี เอส อาร์ เช่นในซีซั่นก่อนนะครับยูไนเต็ดรอดพ้นเส้นตายจากกฎดังกล่าวเนี่ยด้วยเงินเพียง สิบหก ล้านปอนด์แต่ที่พวกเขารอดครับเป็นเพราะเงินก้อนนี้เนี่ยมาจากเงินส่วนตัวของเซอร์จิมแรดคลิฟแล้วก็อินนีออสครับแต่ไม่ได้มาจากรายได้หลักของสโมสรครับซึ่งถ้าไม่มีเงินก้อนนี้ของเซอร์จิมเนี่ยยูไนเต็ดอาจเสี่ยงโดนลงโทษจากกฎ พี เอส อาร์ ไปแล้วครับและก็อย่างที่ทุกคนทราบครับปีศาจแดงมีหนี้สินที่สะสมมาตั้งแต่ยุคของเกลเซอร์และหนึ่งในเงื่อนไขที่ยูไนเต็ดตกลงไว้กับเซอร์จิมคือถ้าคุณเข้ามาซื้อหุ้นสโมสรเราเนี่ยคุณต้องอัดฉีดเงิน สองร้อยสามสิบแปดจุดห้า ล้านปอนด์ให้กับสโมสรแน่นอนครับเซอร์จิมยอมรับข้อเสนอนั้นซึ่งทุกคนคาดหวังว่าเฮ้ยเงินก้อนนี้เนี่ยคงช่วยให้ภาระหนี้สินของยูไนเต็ดดีขึ้นแต่ในความเป็นจริงมันไม่เป็นแบบนั้นครับเพราะนับตั้งแต่เซอร์จิมเข้ามาหนี้สินของสโมสรก็แทบไม่ได้ลดไปจากเดิมเลยแม้แต่น้อยพวกเขามีหนี้สินรวมกันเนี่ย เจ็ดร้อยสามสิบเอ็ดจุดห้า ล้านปอนด์โดยเป็นหนี้ที่เกิดจากการกู้ยืมของเกลเซอร์นะครับสองร้อยสิบ ล้านปอนด์และยูไนเต็ดครับต้องจ่ายดอกเบี้ยนะฮะ สามสิบห้าจุดห้า ล้านปอนด์ในซีซั่นที่แล้วพร้อมกับจ่ายไปอีก สิบเจ็ด ล้านปอนด์ใน หก เดือนแรกของฤดูกาลนี้ครับที่แย่ไปกว่านั้นฮะคือเงินเหล่านี้เนี่ยไม่ได้ถูกใช้เพื่อพัฒนาสนามแข่งหรือสร้างสิ่งใหม่ๆที่มันจับต้องได้แต่มันคือหนี้ที่สโมสรต้องแบกรับมาตั้งแต่ยุคที่ตระกูลเกลเซอร์เนี่ยเข้ามาซื้อสโมสรในปี สองพันห้า ครับและถ้านับตั้งแต่ปี สองพันห้า เป็นต้นมาเนี่ยยูไนเต็ดต้องเสียเงินไปกับดอกเบี้ยเงินกู้ของเกลเซอร์ แปดร้อยสามสิบห้า ล้านปอนด์เสียเงินปันผลให้กับผู้ถือหุ้น หนึ่งร้อยห หกสิบเก้าจุดเจ็ด ล้านปอนด์ซึ่งแบ่งเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบแปดจุดเจ็ด ล้านปอนด์เข้ากระเป๋าของเกลเซอร์ล้วนๆครับและยังเสียค่าบริหารที่จ่ายให้เกลเซอร์ครับ ยี่สิบเจ็ดจุดสี่ ล้านปอนด์รวมทั้งหมดครับยูไนเต็ดต้องเสียเงินมากกว่า หนึ่งพัน ล้านปอนด์ไปกับค่าใช้จ่ายเหล่านี้ตั้งแต่การเทคโอเวอร์ของเกลเซอร์ซึ่งเงินก้อนนี้ครับไม่ได้ช่วยพัฒนาสโมสรแม้แต่น้อยมันเข้ากระเป๋าของเกลเซอร์อย่างเดียวเท่านั้นครับสิ่งที่น่าตกใจคือ สิบ ปีหลังสุดครับแมนยูไนเต็ดทำกำไรจากการขายนักเตะได้เพียง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ ล้านปอนด์ครับในขณะที่อันดับหนึ่งอย่างเชลซีเนี่ยทำกำไรได้สูงถึง เจ็ดร้อยห้าสิบห้า ล้านปอนด์แมนซิตี้อันดับสองทำกำไรได้ ห้าร้อยแปดสิบสี่ ล้านปอนด์และลิเวอร์พูลอันดับสามครับทำกำไรได้ สี่ร้อยห้าสิบสี่ ล้านปอนด์อันนี้คือเป็นการวัดทีมในอังกฤษนะครับว่าใครทำกำไรได้สูงสุดจากการขายนักเตะคุณเชื่อไหมครับแมนยูรั้งอยู่อันดับ สิบเจ็ด ของสโมสรในอังกฤษที่ทำกำไรได้มากที่สุดแม้แต่สเปอร์เลสเตอร์แอสตันวิลล่าไบรตันเซาท์แฮมป์ตันวัตฟอร์ดนอริชสวอนซีสิบปีที่ผ่านมายังทำกำไรได้มากกว่าแมนยูไนเต็ดครับหนำซ้ำครับนับตั้งแต่เซอร์อเล็ก retire จนถึงปัจจุบันเนี่ยปีศาจแดงใช้เงินเสริมทัพคิดกลมๆครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้านปอนด์ขายนักเตะได้เงินมาราวๆ สามร้อยแปดสิบเก้า ล้านปอนด์เท่ากับว่าขาดทุนมหาศาลอยู่ที่ราวๆ หนึ่งพันสามร้อยแปด ล้านปอนด์ครับส่วนสโมสรที่ทำกำไรจากการขายนักเตะสูงอย่างเชลซีและก็แมนซิตี้เนี่ยพวกเขามีการบริหารนักเตะที่ดีปล่อยตัวนักเตะออกไปในช่วงเวลาที่เหมาะสมส่วนไบรตันกับเลสเตอร์ที่มีกำไรจากการขายนักเตะอยู่ในอันดับต้นๆสะท้อนนะครับว่าพวกเขาเนี่ยทำธุรกิจการซื้อขายนักเตะได้เป็นอย่างดีแล้วตัดกลับมาที่อันดับสิบเจ็ดอย่างยูไนเต็ดครับนี่คือผลสืบเนื่องมาจากพฤติกรรมของบอร์ดบริหารในยุคก่อนที่เดินหน้าลงทุนซื้อนักเตะในราคาสูงแต่ขายออกในราคาที่ไม่คุ้มค่าเท่าไหร่ครับเช่นนะฮะการซื้อสตาร์ดังราคาแพงค่าเหนื่อยสูงพอซื้อมาแล้วขุนไม่ขึ้นก็ขายออกแบบขาดทุนแถมภาพรวมสิบปีที่ผ่านมาปั้นเด็กขายก็ขายได้ราคาต่ำอีกด้วยเช่นขายเช่นเยอะแยะไปหมดอะมันพอได้เงินบ้างจากดิวอีเลงกาดิวกรีนวูดดิวดีนเฮนเดอร์สันอะไรพวกนี้ฮะแต่ภาพรวมก็ถือว่าขาดทุนย่อยยับครับแม้แต่เซอร์จิมครับยังพูดตรงๆว่าบอร์ดบริหารยุคเกลเซอร์มีแต่ความผิดพลาดและยังกล่าวไว้ชัดเจนว่าเอ็ดวูดเวิร์ดอดีต ซี อี โอ ของเกลเซอร์เป็นแค่นักบัญชีส่วน ซี อี โอ คนต่อมาอย่างริชาร์ดอาร์โนถนัดเรื่องรักบี้พวกเขาไม่ใช่นักบริหารที่เข้าใจฟุตบอลอย่างถ่องแท้เราจึงได้เห็นแต่ความผิดพลาดโง่ๆในช่วงสิบสองปีที่ผ่านมามันคือกองขี้ที่ถูกพรมสุดหรูครับ ทับไว้เลยแม้พรมมันจะหรูแค่ไหนแต่ใต้พรมมันก็คือกองขี้ครับปัญหามันหมกอยู่ใต้พรมแล้วมันก็หมกแบบนี้มาโดยตลอดครับแน่นอนครับคนเปิดพรมเนี่ยคือบอร์ดบริหารยุคนี้เปิดมาทีกลิ่นขี้จากคนยุคก่อนนี่เหม็นหึ่งเลยฮะแล้วก็เป็นพวกเขานี่แหละครับที่ต้องแก้ปัญหาที่ยุคเกลเซอร์ทิ้งไว้ให้แล้วก็เป็นพวกเขานี่แหละครับที่ต้องเป็นคนออกไปยืนรับหน้าให้แฟนบอลตะโกนด่าส่วนคนที่สร้างปัญหากลับแอบอยู่ด้านหลังฟันเงินปันผลครับนั่นคือเหตุผลที่อินนีออสเนี่ยยอมปรับลดต้นทุนทุกอย่างทั้งการปรับลดพนักงานจะมีคนต้องเก็บข้าวของออกจากสโมสรเนี่ยไม่ต่ำกว่าสองร้อยคนและมีแผนจะปลดพนักงานอีก สอง องร้อยห้าสิบ คนครับมีการยึดบัตรเครดิตของผู้บริหารระดับสูงมีการตัดงบอาหารกลางวันฟรีของพนักงานตัดงบตัดนู่นตัดนี่งานคริสต์มาสไม่ต้องมีปลดเซอร์อเล็กออกจากตำแหน่งทูตปรับลดค่าจ้างของอดีตตำนานเช่นไบรอัน ร็อบสันแอนดี้โคเดนิสเออร์วินอินีออสยอมโดนแฟนบอลด่าครับพวกเขาไม่สนคำว่าตำนานครับพวกเขาไม่สนเรื่องความสัมพันธ์ไม่สนว่าใครทำงานมานานเท่าไหร่แล้วก็ไม่สนว่าใครเคยทำคุณงามความดีให้กับแมนยูไนเต็ดในอดีตพวกเขาต้องการประหยัดให้ได้มากที่สุดส่วนอดีตก็เป็นเรื่องของอดีตเพราะในสายตาของอินีออสครับอดีตไม่ได้ช่วยให้ยูไนเต็ดเอาตัวรอดจากวิกฤตการเงินในปัจจุบันได้ตราบใดที่มันไม่ได้ช่วยทำเงินครับพวกเขาก็พร้อมตัดทิ้งทั้งหมดหรืออะไรก็ตามที่สามารถช่วยให้บัญชีของเขาสมดุลขึ้นเนี่ยอินีออสก็เต็มใจที่จะทำครับแม้มันจะเป็นประเด็นที่แฟนบอลวิจารณ์อย่างการขึ้นค่าตั๋วก็ตามเป้าหมายของอินีออสคือการทำให้ยูไนเต็ดเป็นสโมสรที่มีเสถียรภาพทางการเงินพวกเขามองว่าทีมเนี่ยมีรายจ่ายสูงเกินไปครับจึงต้องการตัดสิ่งที่ไม่จำเป็นออกเพราะถ้ามองไปที่ทีมร่วมเมืองอย่างแมนซิตี้พวกเขามีพนักงานราวๆห้าร้อยยี่สิบคนในขณะที่ลิเวอร์พูลมีพนักงานเจ็ดร้อยแปดสิบสองคนอาร์เซนอลและก็เชลซีก็มีพนักงานในปริมาณที่ใกล้เคียงกับซิตี้ครับแต่จู่ๆแมนยูไนเต็ดเนี่ยจะโดดขึ้นมามีพนักงาน full time มากกว่าแปดร้อยคนไม่ได้ครับเพราะถ้ารวมตำแหน่งอื่นๆเนี่ยพวกเขาแทบจะมีพนักงานเกือบพันคนด้วยซ้ำทีมอื่นเนี่ยเขามีพนักงานแค่ครึ่งหนึ่งของยูไนเต็ดทำไมพวกเขาถึงประสบความสำเร็จทำไมพวกเขาถึงมีรากฐานด้านฟุตบอลที่มันดีกว่านั่นคือเหตุผลที่อินีออสครับยอมมุ่งหน้ากระแทกเสียงวิจารณ์เพราะพวกเขาต้องการตัดสิ่งที่ไม่จำเป็นออกไปจริงๆโดยมีการเปิดเผยในปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับว่ายูไนเต็ดเนี่ยต้องจ่ายค่าจ้างรายปีให้กับพนักงานอยู่ที่ราวๆหนึ่งร้อยสิบห้าล้านปอนด์ย้ำอีกครั้งนะครับนี่คือค่าเหนื่อยของพนักงานไม่ใช่นักเตะที่น่าตลกคือค่าจ้างพนักงานของยูไนเต็ดเนี่ยสูงกว่าค่าเหนื่อยของนักเตะเบรนท์ฟอร์ดทั้งทีมอีกต่างหากซึ่งเงินที่ถูกตัดต่างๆนานามันดูเหมือนจะเป็นก้อนเล็กก้อนน้อยครับแต่พอมารวมกันมันถือเป็นก้อนใหญ่ที่สามารถลดภาระให้กับสโมสรได้ในระดับหนึ่งครับโดยงบที่ถูกตัดออกเนี่ยจะถูกนำไปลงทุนกับทีมชุดใหญ่เช่นการซื้อนักเตะแล้วก็การสร้างสนามใหม่พวกเขาเชื่อว่าหากสโมสรเนี่ยสามารถลดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นได้จะทำให้สามารถแข่งขันกับทีมอื่นได้ในระยะยาวครับหรือว่าง่ายๆครับคืออินีออสเนี่ยไม่ต้องการให้แมนยูไนเต็ดใช้เงินแบบไม่คิดหน้าคิดหลังเหมือนในยุคเกลเซอร์ที่มีรายจ่ายสูงแต่ไม่มีความยั่งยืนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในยุคอินีออสครับไม่ใช่ทีมที่พยายามจะเป็นที่รักเพราะความตั้งใจเดียวเนี่ยคือการพาสโมสรแห่งนี้รอดพ้นจากวิกฤตนี่ไม่ใช่สโมสรฟุตบอลที่ขับเคลื่อนด้วยอารมณ์ครับมันคือธุรกิจที่ต้องทำกำไรให้ได้เพราะในตอนนี้แมนยูไนเต็ดเนี่ยไม่ได้แบกมรดกแห่งความรุ่งโรจน์พวกเขากำลังก้มหน้าตักขี้ที่หมักหมมมานานเกินทศวรรษให้มันพ้นไปจากสโมสรแห่งนี้สักทีครับนี่เลยครับคือมรดกกองขี้จากเกลเซอร์ถึงเซอร์จิมครับก็ถือว่าเป็นเวรกรรมครับที่คนรุ่นก่อนฝากไว้ให้กับคนยุคนี้แล้วก็เซอร์จิมอาจจะทำนู่นทำนี่จนแฟนบอลวิจารณ์โวยวายแต่วันนี้คือการทำให้ทุกคนเห็นถึงเหตุผลครับว่าทำไมเซอร์จิมถึงต้องกลายเป็นคนงกขนาดนั้นทำไมต้องกลายเป็นคนที่ต้องมาโดนแฟนบอลด่านี่แหละครับคือสาเหตุเพราะมรดกที่เขาได้รับมันวิบัติมัน มันเลวร้ายจริงๆครับก็หวังว่าทุกคนจะเข้าใจเขามากขึ้นครับแต่ที่อร่อยอยู่แล้วไม่ต้องทำความเข้าใจครับนั่นคือข้าวเกรียบ พี อาร์ Big Bag มีสี่รสชาติรสมะเขือเทศรสกุ้งแล้วก็รสสาหร่ายและรสใหม่ล่าสุดครับข้าวเกรียบ พี อาร์ Big Bag หัวหอม sour cream เคี้ยวเพลินเคี้ยวมันรสชาติถูกปาก คำเดียวไม่พอครับว้าไปเลยที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ทุกๆสาขาหรือจะ Delivery ผ่านแอปก็ได้นะครับช็อปออนไลน์หรือผ่านทาง Shopee ราคาเดิม ยี่สิบ บาทเท่านั้นครับและนี่คือทั้งหมดของเกมเองละเลงข่าวครับถ้าผิดพลาดประการใดขออภัยครับติชมกันมาได้วันนี้จ้าหลาลาไปก่อนสวัสดีจ้า
Who, who, who ready? We ready? Who ready?